ทริปนี้นะคะ แอนกับครอบครัวนะคะ พากันไปเที่ยวที่ปางช้างเผือกเชียงคานค่ะ ซึ่งเป็นทริปที่ต่อจากไปเที่ยวสกายวอล์กและก็ไหว้พระใหญ่มาแล้วนะคะ ต่อจากที่นี่นะคะ เราก็จะไปอีกที่เที่ยวหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากค่ะ แค่นั่งรถสองแถวกลับค่ะ กลับไปยังที่เราขึ้นรถสองแถวนะคะ ซึ่งที่เที่ยวที่นี่นะคะเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ถึงแล้วจ้า ที่นี่ก็คือปางช้างเผือกเชียงคานค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ เดินไปตามลูกศรสีแดงๆนี้เลยจ้า ทางเข้าปางช้างเผือกนะคะ สวยมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะมักจะทำเป็นซุ้มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวห้อยโมบายแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ ดูแล้วก็เหมือนทางล้านนานะคะ สำหรับที่นี่นะคะ ค่าเข้าคนละ 50 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าใครซื้อพร้อมกับตั๋วที่เรานั่งสองแถวจะไปสกายวอล์กนะคะ เราจะได้ราคา 20 บาทค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีซุ้มต่างๆ ให้เราถ่ายรูปตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ มาทั้งทีนะคะ เด็กๆแล้วก็ป้าแหม่มนะคะ ก็ไปถ่ายรูปตามซุ้มค่ะ จุดนี้นะคะ ทุกคนต้องมาถ่ายค่ะ กับพี่สไปเดอร์แมน ที่นี่จัดซุ้มแล้วก็ฉากเอาไว้ให้ทุกคนถ่ายรูปกันไปค่ะ ระหว่างทางที่จะไปหาพี่ช้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแดงนะคะ ตกแต่งด้วยต้นซากุระค่ะ ให้ถ่ายรูปสวยงาม เดินมานะคะก็จะมีพี่พนักงานค่ะ มาคอยถ่ายรูปเรานะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาใส่กรอบแล้วก็ขายให้เราทางด้านออกของปางช้างเผือกค่ะ อากาศตอนที่เราไปนะคะ นี่คือปลายเดือนมิถุนายนนะคะ คือร้อนมากค่ะ อีกหนึ่งมุมถ่ายรูปนะคะ แต่คือไม่ไหวแล้วค่ะ คือมันร้อนมากก็คืออยากจะเข้าร่มแล้วค่ะ ไม่ไหวจริงๆ ที่นี่นะคะ นอกจากช้างแล้วเขาก็จะมีให้อาหารสัตว์ค่ะ ตอนเข้ามานะคะก็จะมีอาหารสัตว์นะคะ ตั้งเอาไว้ถังละ 20 บาทค่ะ เราซื้ออาหารเพื่อที่จะไปป้อนกระต่ายกันค่ะ เราก็เลยมาที่นี่ป้อนอาหารกระต่ายค่ะ กิจกรรมนี้ก็จะเหมาะกับลูกๆของเรามากเลยนะคะ ใครที่มีลูกมีหลานนะคะ ก็พาไปเที่ยวที่นี่ได้เลยค่ะ ตัวเล็กๆนี้นะคะ ไม่เคยกลัวอะไรค่ะ อยากไปกอดกระต่ายค่ะ แต่ว่าพี่พนักงานเขาบอกว่าให้จับด้านหลังนะ อย่าไปด้านหน้าเดี๋ยวกระต่ายจะกัดมือเอานะลูก ที่นี่นะคะ มีโชว์ช้างด้วยนะคะ มีหลายรอบด้วย แต่เพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่ากลัวลูกๆจะไม่ไหว อีกอย่างคือเราเคยดูโชว์ช้างมาแล้วค่ะที่ซาฟารีเวิลด์ เราก็เลยข้ามกิจกรรมนี้ไปค่ะ ทุกจุดทุกมุมนะคะ สามารถถ่ายรูปได้หมดเลยค่ะ เราก็แวะมาให้อาหารช้างกันค่ะ ที่เราซื้อให้นะคะเป็นอ้อยควั่นค่ะ ไม่แพงค่ะ ถังละ 20 บาทเอง ตลอดทั้งทริปเนี่ยนะคะ ป้าแหม่มก็ดูแลน้องซอนย่าให้ตลอดเลยค่ะ ส่วนซันดรานั่นนะคะ รายนั้นกลัวช้างค่ะ โน่นไปแอบไปหลบอยู่หลังป๊าป๊าโน่นเลยค่ะ งานนี้คนสนุกที่สุดน่าจะเป็นซอนย่าค่ะ ชอบมาก ส่วนอีกคนนะคะที่ใส่หมวกอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือหลานสาวค่ะ ชื่อน้องชัญญาค่ะ มีโอกาสก็พาเด็กๆไปเที่ยวกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ